ผลการประชุม เจ บี ซี นะครับผลลัพธ์ออกมานะครับนะมันหลายๆคนก็คงจะแบบเอ่ออึ้งเหมือนกันนะครับนะไม่คาดคิดถูกไหมครับ เพราะว่าอยู่ๆกัมพูชาก็มารับข้อตกลงของไทยนะครับในทุกกรณีเลยทั้งทั้งที่ก่อนหน้านั้นพยายามที่จะหลีกเลี่ยงหรือบิดเบือนถูกไหมครับไม่ยอมตกลงนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่จะให้ถอนกำลังหรือถอนอาวุธหนักถูกไหมครับถอยกันคนละก้าวถูกไหมครับแล้วก็ การตกลงร่วมที่จะกู้กับระเบิดนะครับนะซึ่งกัมพูชาเนี่ยพยายามปฏิเสธตลอดและพยายามจะหาว่าไทยเนี่ยเป็นคนวางเองนะครับนะแล้วก็เรื่องของการปราบ แก๊งสแกมเมอร์นะครับนะซึ่งอยู่ๆนะครับนะก็ตกลงได้อย่าง ง่ายดายนะครับนะแต่การตกลงในง่ายดายเนี่ยแต่ว่าถึงเวลาปฏิบัติในในสถานการณ์จริงตามชายแดนไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะก็ไม่รู้แต่ว่าในสายตาหรือ ของในเรื่องของการการทูตหรือว่าข้อตกลงระหว่างประเทศกันแล้วเนี่ยก็ถือว่าไทยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับนะทีนี้นะครับมันมันประสบความสำเร็จเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเมื่อวานนะครับนะ คุณคุณคุณทักษิณก็เพิ่งติดคุกนะครับแล้ว ประเทศไทยก็ได้รัฐบาลได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่คือคุณอนุทินนะฮะแล้วก็มีรัฐมนตรีกลาโหมนะครับนะซึ่งจริงๆยังเป็นคนเดิมนะท่านเดิมอยู่ครับท่านทำหน้าที่อยู่นะเป็นเป็นรองนะครับรองรองเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมอยู่ยังไม่ได้ทำหน้าที่รัฐมนตรีกลาโหมนะแต่เป็นคนคนเดิมนะครับก็คือคือคือบิ๊กเล็กนะครับนะแต่ว่าสถานการณ์การ ยอมรับของกัมพูชาเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับผมก็เคยบอกแล้วนะครับว่าสถานการณ์ไทยกัมพูชานั้นนะครับนะหลังจากที่มีคลิปอังเคิลเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือยุบสภานะครับให้เร็วที่สุดยุบสภาเลยเปลี่ยนผู้เล่นเปลี่ยนเปลี่ยน ผู้ผู้บริหารนะครับของประเทศนะครับเปลี่ยนจากตระกูลคุณจากพรรคเพื่อไทยหรือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับนะถ้าเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยรับรองว่ากัมพูชาก็จะทำอะไรเราไม่ได้ก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่าจริงๆมันมันทำให้เห็นแล้วว่า ชายแดนไทยกัมพูชานั้นอ่ะจริงๆมันมาเกิดมาจากสาเหตุของฮุนเซนลุแก่อำนาจเป็นคนแก่นะครับที่โมโหโกธาโดยไม่มีเหตุไม่มีผลถูกไหมครับนะแล้วก็ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับระหว่างลุงกับหลานที่โกรธกันนะครับนะก็เลยทำให้เกิด เกิดปัญหาการสู้รบระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชาถูกไหมครับนะพอพอมีการเปลี่ยนรัฐบาลปุ๊บเนี่ยนะครับนะ กลายเป็นว่าฮุนเซนเองก็ก็รู้สึกตัวนะครับเพราะประเทศกัมพูชานั้นเสียหายอย่างหนักถูกไหมครับ ทีนี้ก็เลยต้องหาทางลงว่างั้นเถอะนะแต่ก็พอคุณอนุทินเข้าเข้ามานะครับนั่นก็เป็นทางลงของฮุนเซนฮุนเซนก็อาจจะคุยโม้โอ้อวดว่าเห็นไหมว่าเป็นไปตามคำทำนายตัวคิดว่าตัวเองชนะแต่จริงๆไม่ใช่มันคือทางลงของเขาเพราะว่าเขาไม่มีทางไปแล้วเพราะตอนนี้เขาย่ำแย่มากเรื่องทั้งเศรษฐกิจทั้งเรื่องพี่น้องประชาชนคนกัมพูชาคลางแคลงใจแล้วก็ทั้งเรื่องของ ทหารของเขาเสียหายบาดเจ็บนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปหลายหลากหลายคนถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นก็จึงเป็นทางลงที่ที่กัมพูชารอมาตั้งนานนะครับนะนึกเพิ่งเพิ่งจะ ได้ถือโอกาสครั้งนี้นะครับนะก็อยากจะบอกแล้วว่าการเมืองบ้านเรานะครับก็อย่าไปดันทุลังนะครับอะไรที่มันสมเหตุสมผลก็ควรจะยอมถอยบ้างยอมแพ้กันบ้างนะครับเพื่อให้ประเทศชาติมันเดินหน้านะครับนั่นก็ขอขอบขอขอบเอ่อขอจริงๆก็คือขอขอบคุณประเทศไทยกันเลยนะครับทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีใหม่นะครับสถานการณ์ชายแดนดีขึ้นก็หวังว่าจะพัฒนาและดีขึ้นต่อไปนะครับที่พูดมาพูดวันนี้ก็คืออยากจะมาบอกทุกท่านว่าย้ำว่าเคยตอนนั้นแค่เปลี่ยนรัฐบาลนะครับประเทศก็ดีขึ้นนะครับนะแต่จริงๆแล้วเรารอการยุบสภาถ้ายุบสภาแล้วประเทศก็คงจะดีขึ้นกว่านี้อย่าง อย่างไม่มีที่หยุดยั้งได้นะครับ